ครับหลังจากที่เราได้ไปชมโบราณสถานร้างที่ ดอนอูบมุงนะครับ เราก็มาต่อที่โบราณสถานร้างแห่งหนึ่งที่อยู่กลางทุ่งนานะครับ ซึ่งมีสมาชิก ลูกเพจท่านหนึ่งนะครับ ได้ให้ข้อมูลมาว่าที่บ้านโศกช้างนะครับอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูก็มีโบราณสถานร้างแห่งหนึ่งที่อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา ซึ่งปัจจุบันได้ พังทลายไปแล้วนะครับ มีสภาพเป็นยังไงวันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมกันนะครับ นี่ก็คือสภาพแวดล้อมที่อยู่โดยรอบนะครับ แหล่งโบราณสถานจะอยู่ที่กลางทุ่งนานะครับ ตอนนี้เราออกจากหมู่บ้านมาแล้วบ้านโศกช้างนะครับ ถามทางมาเรื่อยๆนี่ก็คือสภาพ ที่จะเดินทางมานะครับ เป็นยังไงครับวันนี้นะครับ เรามา adventure ที่หนองบัวลำภูนะครับ ทุกครั้งที่มาหนองบัวลำภูเราจะได้บรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็คือการมาชมแหล่งโบราณสถานที่อยู่ ตามป่าตามเขาแล้วก็ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ได้อรรถรสมาก ชอบแบบนี้นะครับ อยู่ตรงไหนเนาะนะครับ ซึ่งปัจจุบันไม่ได้อยู่เป็นวัดนะครับ แต่ว่าจะเป็น สถานที่ที่อยู่กลางทุ่งนานะครับ ก็เลยไม่ทราบเหมือนกันว่าอยู่ ตรงไหน ที่เรียกว่าเป็นถนนที่ยังเข้ามาแล้วโอเคนะครับ อยู่ดอนไหนเนาะนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอตัวลงไปดูก่อนนะครับ น่าจะอยู่เนินนี้หรือเปล่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โบราณสถานร้างนะครับ บ้านโศกช้างตำบลกุดดูอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ซึ่งมีลูกเพจท่านหนึ่งได้ให้ข้อมูลมานะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่แหล่งโบราณสถานแล้วนะครับ นี่สภาพแวดล้อมนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดนะครับ แหล่งโบราณคดีนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ วันนี้มากับลูกชายเล็กนะครับ นี่แน่ <laughs> ต้องขออนุญาตนะครับ สาธุเข้ามาทำการศึกษาหาความรู้นะครับ เดินมาเลยครับ อย่างนี้โบราณสถานนะครับ รอบๆแหล่งโบราณสถานนะครับ ก็จะมีสภาพเป็นแบบนี้ นะฮะ นี่ นะครับโอ้โหตอนกลางคืนก็น่าจะ อีกบรรยากาศหนึ่ง <laughs> นะครับ น่าจะเคยเป็นสถานที่เป็นวัดเก่านะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น เจดีย์หรือเปล่านะ เนี่ย นะครับ ขออนุญาตด้วยครับเด้อ ตรงนี้นะครับ ลูกเพจให้ข้อมูลมาหลายปีแล้วนะครับ ว่า มีการ บุกรุกเพราะว่าพื้นที่รอบๆจะเป็นสถานที่ที่ส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็มีการแผ้วถางเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นะ นี่ลักษณะเป็น มีอิฐก่อเป็นรูปทรงนะครับ คล้ายๆกับเป็นเจดีย์หรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้เป็นผังสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ว่าเป็น เนี่ย ตรงนี้ครับ มีซุ้ม ผมว่าน่าจะเป็นเจดีย์นะ เพราะว่ามีสภาพไม่ใหญ่มากนะครับ หรือจะเป็นอูบมุงประมาณนี้นะครับ เราก็ไม่สามารถทราบสันนิษฐานได้ว่าเป็นสภาพเดิมเป็นยังไง เพราะว่าได้หักพังลงมาบ้างแล้วนะครับ นี่ นะครับ นี่คือบริเวณโดยรอบ ขออนุญาตนะครับเด้อ นี่นะครับ นี่คือสภาพที่เหลือในปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตที่จะเก็บภาพนิ่งก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเราคงยังต้องไปอีกหลายสถานที่ก่อนที่จะค่ำก่อนนะครับ เราจึงต้องใช้เวลาอย่างกระชั้นชิดนะครับตอนนี้ <laughs> แล้วเจอกันที่ภาพนิ่งที่เพจรอยสิมครับ